สิบเก้า การแลกเปลี่ยน คนบนโลกของคุณไม่สามารถรู้เจตจำนงของกันและกันได้ เวลาที่พวกเขาลงมือทำอะไร ถ้าเป็นที่นี่ เวลาที่คุณคิดสิ่งใด ประสงค์สิ่งใด เราไม่สามารถปิดบังกันได้ แต่บนโลกของคุณ สิ่งที่เห็นอาจจะเป็นเหมือนการแสดงความรักต่อกัน เช่นการทำบุญทำทาน บริจาคทรัพย์เพื่อสร้างวัดวาอารามต่างๆมากมาย แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่พวกเขาทำ ผมกลับเรียกมันว่าการแลกเปลี่ยนมากกว่า ปริมาณการปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวก จึงน้อยมาก หรือก็แทบจะไม่มีเลย มีนพูด การแลกเปลี่ยนยังไงครับ ผมไม่เข้าใจ ผมถาม การจะได้คลื่นความถี่ด้านบวกนั้น มันจะต้องทำผ่านจิตสำนึกที่ทำแบบไม่มีวัตถุประสงค์อื่นใดแอบแฝง เช่นการให้สิ่งของกับใครสักคน จะต้องเป็นการให้ที่บริสุทธิ์ใจ จะต้องให้ด้วยความปรารถนา ให้ผู้ได้รับมีความสุข ไม่ใช่ให้ด้วยความปรารถนา ให้ตัวเองมีความสุข หรือได้ผลบุญได้ขึ้นสวรรค์ ถึงแม้ว่าผลที่ออกมาจะเป็นการกระทำความดีเหมือนกัน แต่ทั้งหมดกลับกลายเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับการแลกเปลี่ยน เขาหยุดพูดเมื่อเห็นนาภาเดินมา อาหารเช้าพร้อมแล้วค่ะ เราไปทานอาหารเช้ากันก่อนดีกว่าครับ แล้วค่อยคุยกันต่อบนโต๊ะอาหาร มีนเชิญชวน ผมกับมีนจึงปฏิบัติตามการเชิญชวนของนาภาทันทีที่จริงเราได้กลิ่นอาหารมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เมื่อเข้าไปถึงโต๊ะอาหาร ก็พบว่านาภาได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว วินาทีแรกที่ผมเห็น รู้สึกว่ามันเป็นอาหารสไตล์ฝรั่ง จะต่างกันก็แค่ ไม่มีส่วนใดเลยที่ประกอบจากเนื้อสัตว์ ในจานใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงกลางโต๊ะ ประกอบด้วยหัวมันชนิดต่างๆ ที่เผาจนสุกและที่มาของกลิ่นหอมนั้น คือซุปข้นๆ ที่มีส่วนประกอบของชีส โดยเธอตักใส่ถ้วยพร้อมกินได้ทันที เชิญนั่งค่ะ นาภาเชิญ นาภาเป็นคนที่ทำซุปนี่ได้อร่อยที่สุดในโลกคู่ขนานเลยนะครับ อยากให้คุณได้ลองชิม มีนกล่าวชมนาภาต่อหน้าเธอ โอ้โห พูดอย่างนี้ฉันก็เขินแย่สิคะ นาภาพูดลองชิมดูก่อนค่ะ อาจจะไม่ถูกปากก็ได้ เธอพูดออกตัว ผมลองชิมซุปตามคำเชิญของเธอ วินาทีแรกที่ลิ้นสัมผัสกับมัน ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับซุปครีมข้นของชาวยุโรป แต่ไม่มีส่วนผสมของครีมเลย ที่มันขุ่นข้น เพราะมีสมุนไพรหลายชนิดที่ถูกป่นเป็นผงผสมอยู่ จึงทำให้กลิ่นและรสชาติที่อร่อยอย่างไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน มีความหอม มัน เค็ม กลมกล่อมของเนย และที่สำคัญคือมันมีวัตถุนุ่มๆ หยุ่นๆ เวลาเคี้ยวจึงได้ความรู้สึกกรุบๆ นิ่มๆ ผสมอยู่ ที่กรุบๆ นิ่มๆ คืออะไรครับ ผมถาม มันเป็นเห็ดชนิดหนึ่งค่ะ มีลักษณะกลมรีขนาดใหญ่ หนึ่งดอกกินได้หลายคนเลย เห็ดนี้เราต้องเก็บตอนที่มันยังฝังอยู่ใต้ดินค่ะ ถ้าปล่อยให้มันโผล่พ้นดินขึ้นมาเมื่อไหร่ เนื้อของมันจะเหนียวเกินไป และรสชาติก็จะไม่ดี ดังนั้นการเก็บเห็ดชนิดนี้จึงยากมากค่ะ สามีของฉันเขาเป็นคนหนึ่งที่เก็บเจ้าเห็ดนี้ได้เก่งที่สุดในโลกคู่ขนานเลย นาภาชมกลับ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ผมแค่จำตำแหน่งที่มันเคยออกไว้ และคำนวณวันเวลาที่มันจะออกในรอบถัดไปว่าคือเมื่อไหร่ ผมก็จะกลับไปเก็บมันอีกครั้งเท่านั้น แต่มันยากตรงที่เห็ดพวกนี้ไม่มีฤดูในการออก คือมันสามารถออกได้ทั้งปี แต่ละต้นก็มีรอบของมัน อายุในหนึ่งรอบประมาณสี่เดือน สิ่งที่ผมต้องทำก็คือจำให้ได้ว่าตำแหน่งไหนที่มันเคยออกไปแล้ว ผมก็จะกลับไปเก็บมันอีกครั้ง ในสี่เดือนข้างหน้าเท่านั้นเองครับ มีนอธิบายหลักการ โอ้ ผมว่ามันก็ยากอยู่ดีแหละครับ ผมพูด ผมจะใช้วิธีทำสัญลักษณ์ไว้ที่ตรงนั้นครับ จำอย่างเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกัน มีนเผยเคล็ดลับ อาหารเช้ามื้อนี้ เป็นอาหารที่พิเศษสุดจริงๆ แต่ระหว่างที่ผมกินอาหารอยู่นั้น ผมก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ เพราะผมยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลย ที่จริงแล้วยังไม่ได้อาบน้ำ ตั้งแต่เมื่อวานด้วยซ้ำ เออ คุณมีนครับ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ ผมยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลย ผมพูดออกมากลางโต๊ะอาหาร แปรงฟันหรือครับ แปรงเพื่ออะไรครับ มีนตอบแบบงงๆ ผมคิดในใจว่า อย่าบอกนะว่าพวกคุณไม่แปรงฟันกัน แต่ก็ลองถามย้ำอีกครั้ง เพื่อจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ คือหมายความว่าทำความสะอาดฟันตอนเช้าและก่อนนอนนะครับ ผมอธิบาย พวกเราไม่ต้องทำความสะอาดฟันค่ะ นาภาเผย ฮะ ไม่แปรงฟันเหรอครับ อย่างนี้ก็สกปรกแย่เลยสิครับ ผมถามต่ออีก สกปรกอย่างไรหรือครับ มีนถามผมกลับ เออ ผมหมายถึงพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ที่อยู่ในปากเราในตอนเช้า ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้ทำให้เรามีกลิ่นปาก และมันอาจทำให้เราเป็นโรคต่างๆในช่องปากได้ เช่นฟันผุ เหงือกอักเสบ อะไรแบบนี้นะครับ พวกเราทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ไม่ต้องแปรงฟันครับ เขาพูด